ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักและเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักและหากิน
พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหว่านดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขพลันเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักและหากิน
พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง
ทำงานกับรัฐบาลประสานประสบ
ช่วยถมช่วยทำถนนบ่อน้ำต้องทำให้มี ขุดเราขุดให้พร้อม ซ่อมเราซ่อมให้ดี สร้างกันทัน
เราอยู่ร่วมกันไม่รวมของกันจางความรักของความวิจารณ์เปิดทางให้สร้างรักกัน
น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักและหากิน
พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง สร้างชุมชนไม่บ่นเลย
งานเราเคยไม่ย่อหย่อน
เราทุกคนเลือดชาวชนบท
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
ปากเป็นเอก เลขเป็นโท เลขเป็นโท โบราณว่า หนังสือตรีมี ปัญญาเอ่ยไม่เสียหลาย
ถึงรู้มาก ไม่มีปาก ไม่มีปาก ลำบากกาย มีอุบายพูดไม่เป็นเอ่ยเห็นป่วยกาย
ฉันได้สมรสแล้ว มีบุตรด้วยกัน7 คนค่ะ ชาย2หญิง5ค่ะ
Okay. Yeah.
ชนท้องถิ่นบ้านเราเรียนรู้ร่วมกันเพื่อการพัฒนา ชุมชนท้องถิ่นบ้านเราเรียนรู้ร่วมกันช่วยกันพัฒนา
อยู่ตามเมืองใหญ่เมืองหลวงหัวใจทุกดวงซ่อนไฟมุ่งมั่น ก้าวออกมาจากรั้วที่กั้น จับมือกันทำเพื่อเมืองไทย
คนละมือสองมือคือน้ำใจโอบกอดชุมชนไว้ให้ความสุขยืนนาน
หนึ่งสมองสองมือที่มี รวมเป็นหลายความคิดดีๆออกมายืนตรงนี้ทำเพื่อเมืองไทยด้วยกัน หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง โครงสร้างชุมชนแข็งแกร่งเพราะเราร่วมแรงร่วมมือสร้างสรรค์ จัดการทรัพยากรช่วยกัน ด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพ
ขอขอบคุณทางด้านกรมที่จัดนะกรมพัฒนาชุมชนที่จัดอบรม ผู้นำชุมชนทั้ง5รุ่นที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นประโยชน์กับ ชุมชนที่ได้เข้ารับการอบรมผมเองก็อยากจะนำไป ใช้หรือนำไปให้ชุมชนในหมู่บ้าน ให้เรียนรู้และมีการศึกษาได้นำมาอบรมครั้งต่อๆไปครับ